สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตที่กราบบังคมทูลถามในโอกาสเดินทางมาร่วมการประชุมที่กระทรวงการต่างประเทศวันนี้ที่ศาลาดุสิตดา,ายสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวรโรกาศ ให้เอกอากาัคราชทูตและกลงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลกที่เดินทางมาร่วมการประชุมเอกอากาัคราชทูตและกลงสุลใหญ่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ใน65ประเทศทั่วโลกซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้นระหว่างวันที่19ถึง24พฤศจิกายน2566ฝ้าทุลลอ,องธุลีพระบาทเพื่อรับพระราชทานพระบรมราโชวาทแล้ว ในโอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่เอกอัคราชทูตนกรุงลอนดอนสหาราชอาณาจรรักรได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชกระแสไปยังชุมชนไทยในต่างประเทศเขาก่อนเราก็เจอกันที่ลอนดอนตอนงานบรมราชาพิเศษข,ของพระเจ้าชาวได้เห็นความน่ารักของคนไทยได้เห็นความภูมิใจในการเป็นไทย ได้เห็นมิตรจิตมิตรใจของคนไทยก็ปลื้มใจก็กลับมาก็ยังคิดถึงพวกเขาตุ๊กตาที่เขาให้ก็ยังตั้งอยู่ในบ้านบนโซฟามองทุกครั้งก็นึกถึงพวกเขาก็ฝากความรักความคิดถึงและก็ความปลื้มภูมิใจที่เขารักษาความเป็นไทยเป็นผู้แทนของประเทศชาติและสังคมไทย แล้วไม่ว่าคนไทยอยู่ที่ไหนถ้าเบอดกเขามีความตั้งใจมีความภูมิใจในการรักบ้านเมืองภูมิใจในบ้านเมืองก็อยู่สบายแล้วความเป็นไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็รอดทางนั้นฝักความรักและคิดถึงไปรเไทยเขาด้วยส่วนเอกอากาัคราชทูตนกรุงแคนเบร,ราเครือรัฐออสเตรเลียได้กราบบังคมทูลถามถึงประสบการณ์ขณะเสด็จไปทรงศึกษาที่ออสเตรเลียในโอกาสที่ปีหน้า ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยวันดี้เดวิดเฮอร์รี่เป็นนักเรียนใน100ร้อยรวมชั้นรวมรุ่นกับข้าพเจ้ารู้จักกันตั้งแต่2,515ตอนเราเข้ามาจากพลรเรือนมาเป็นนักเรียนในร้อยชั้นหนึ่งเรียนด้วยกันจนถึง2,518 แล้วก็มีการติดต่อมาเสมอก็การไปออสเตรเลียนี่ก็มีความน่าประทับใจและมีประโยชน์เพราะว่าได้อยู่ประมาณเจ็ดปีตั้งแต่เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมหรือเตรียมทหารและเข้าศึกษาโรงเรียนน้อยอีกสี่ปีจากนั้น ไปอยู่หน่วยทหารต่างๆอีกหนึ่งปีก็เจ็ดปีคือได้ประโยชน์ในการได้ความรู้ได้รู้จักเข้าใจชีวิตของคนออสเตรเลียทั้งคนในเมืองคนต่างจังหวัดทุกอาชีพเพราะว่าทหารสมัยนั้นก็มาจากหลายอาชีพ แล้วก็ได้รับการฝึกให้อดทนให้อดทนให้อดกลั้นและให้มีร่างกายจิตและจิตใจที่แข็งแรงซึ่งก็เหมาะสมสาหรับข้าพเจ้าในวัยหนุ่มสมัยนั้นก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เพื่อนมาถ้าเบิกศึกษาที่ไหนก็ตามตั้งใจศึกษารู้เข้ารู้เรา ศึกษาให้ได้ตามที่เราต้องการก็ดีเพราะฉะนั้นการต้อนรับคนเกเคอร์่ีก็เป็นจุดหมายหนึ่งซึ่งเป็นซิมโบลหรือเครื่องหมายแห่งความเป็นมิตรระหว่างทั้งสองประเทศเอกอัครราชาทูตน,นก,กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาได้กราบบังคมทูลถามถึงความคาดหวังต่อทูตในโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงและขอพระราชาทานคำแนะนำเพื่อน,นำไปปฏิบัติ โลกเปลี่ยนแปลงเ,ลเลสมอประเทศชาติและโลกสังคมในโลกเปลี่ยนแปลงตลอดก็จะบอกคาดหวังก็ไม่ได้คือเป็นหน้าที่ของพวกท่านที่จะศึกษา,าที่บอกพูดไปเมื่อกี้แล้วว่าศึกษาสถานการณ์วิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็รู้หรือวิเคราะห์สถานการณ์เวอร์เซสระหนักและรู้ใน ความต้องการของประเทศชาติแล้วก็มาอัพลายเอาเพราะงานทูต่นี่เป็นงานไดนามิกไม่ใช่สติกมันมีม,มีขอบเขตมีกฎเกณฑ์อยู่แต่ขอบและกรอบกรอบของของของ,งานทูต่นี่คือไดนามิกตลอดอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ถือค็อกเทลถือแก้วไทยแลนด์ไทยแลนด์อย่างเดียวเหมือนสมัยเมื่อตอนข้าพเจ้าเด็กๆทู่ก็กททำแค่นั้นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ต้องรู้ต้องเป็นคนไทยต้องทันสมัยแล้วต้องปรับเพราะอาจจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่าการทู่เนี่ยบางทีมันก็จริงใจบ้างไม่จริงใจบ้างหรือจริงใจในผลประโยชน์แล้วก็ต้องเจอคนไม่จริงใจเยอะในหลายๆรูปแบบแต่เราก็ต้องรักษาความในว่าจริงใจของเราไว้เพื่อดําเนินธุรกิจหรือดเนินภารกิจของเราไปได้ แต่ด้วยจิตใจที่ดีจิตใจที่เป็นธรรมพพจจและเอกอัครราชาทูตนกรุงเบอร,ร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้กลัาบบังคมทูลขอพระราชทานแนวทางการปลูกฝังเรื่องของความผูกพันของคนรุ่นใหม่กับประเทศไทยรุ่นเก่ารุ่นใหม่มันมีตลอดเวลารุ่นใหม่ก็กลายเป็นรุ่นเก่าไม่ไม่แน่ว่า รุ่นใหม่คืออะไรรุ่นเก่าคืออะไรเพราะสมัยเราหนุ่มหนุ่มกันเราก็รุ่นรับใกล้เคียงเขาก็ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่คนสมัยนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นสมัยสมัยลุงสมัยป้าคนเขาคิดอย่างนี้อย่างนั้นคนรุ่นใหม่ไม่มีความคิดคนรุ่นใหม่เป็นอย่างนน้นเป็นอย่างนี้เราก็เคยเป็นคนรุ่นใหม่กันทั้งนั้นที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็คนไทยก็ควรจะมีความภูมิใจว่าเราเป็น เมื่อมีมีเชื้อเชื้อชาติของของเผ่าไทยคนไทยมีขนดสนเดียมประเพณีมีค่านิยมมีความเป็นคนไทยมีภาษามีศาสนาแล้วก็ทุกคนก็มีความคิดที่ดีส่วนใหญ่ส่วนรุ่นใหม่รุ่นเก่านั้นสมัยก่อนเราเป็น นักเรียนรือเป็นเลยขาตรีคนเขามาบอกทูนเขามาบอกว่าพวกคุณคนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้คิดอย่างนั้คงงนควรจะเป็นงั้นสมัยผมนี่ทาอย่างงู้นอย่างนี้มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะทุกคนก็ต้องเรียนรู้ร pirate, ทุกคนก็ต้องเข้าใจประสรบาการณ์ก็ทําให้คนรุ่นใหม่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอกก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีรประสบการณ์ขึ้น กระทรวงต่างประเทศชอบพูดสมัยก่อนพวกขําเจ้าเป็นคนหัวก้าวหน้ามันก็ต้องก้าวหน้าก้าวหน้าในทางที่ถูกในทางที่สัมมาที่ถูกต้องไม่ก้าวหน้ามันก็เป็นเต่าล้านปีแต่ก้าวหน้าแล้วก็ความคิดไม่สร้างสารรค์ความคิดบ่นทําลายมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้าเหมือนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันคนรุ่นปัจจุบันก็คือคนรุ่นใหม่ คนเก่าพัฒน,นามาเรื่อยๆวันเวลาผ่านไปเกิดดับเกิดดับไปมันก็เป็นทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่แต่เรามปประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาต้องได้ความเข้าใจความรู้การเรียนรู้ต่างๆ